เราอยู่กับน้องฉัตรนลินหรือนลินคนสวยของเรา
สวัสดีค่ะนลินนะคะ ฉัตรนลินโชติรวราฉัตรค่ะ รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม
และ
และก็ Miss Intercontinental สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ชนะ สวยจังเลยอ่ะ
วันนี้พี่เสกก็สวยมากเลย
สวยทุกวันแหละพี่อ่ะ
อย่างสมมติว่าเราเครียดเราหงุดหงิดอย่างเงี้ย บางทีเรากดเราไม่สามารถ control ความคิดเราได้อย่างเงี้ยพี่เจ พี่เจมีวิธีการจัดการยังไงคะ
คิดลบก็พร้อมบวกสิครับ ไม่ใช่
ไม่คาดหวังคนอื่นต้องเป็นเหมือนเราต้องคิดเหมือนเรา
อือหือ
พอเราไม่คิดว่าคนอื่นจะต้องเป็นเหมือนเราแล้วเราก็จะไม่มีการคาดหวังคนอื่นไง
อืมอืม
หรือถ้าคนนี้ไม่ดีกับเรา ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดกับเขาสิเราก็ move ไปทางอื่น
หนูรู้สึกว่าเป็นตัวเราแล้วอย่าไปคิดว่าทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยมันจะลดอัตราการผิดหวังได้เยอะมากถ้าเราไม่คาดหวังกับคนอื่นเยอะเกินไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม อืมอย่างเช่นมีความรักเนี่ย เราจะคาดหวังไหมคะ
เมื่อก่อนหวังมากแต่บทเรียนจนหนูไม่ค่อยจะหวังแล้วพี่เจน
ค่ะตอนนี้
นี่ยังโสดเหรอหรือว่ายังไงบอกหน่อยซิ
โสดยังโสดอยู่เออ
อ๋อโอเคตาใส